นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดจังหวัดระยองเป็นฐานการผลิตอุตสาหกรรมปิโตรเคมี ปิโตรเลียมและโลจิสติกเบสที่ทันสมัยที่สุดในภาคตะวันออก มีโรงงานขนาดใหญ่กว่า 60 แห่ง โดยโรงงานที่มีพื้นที่ตั้งอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดทุกแห่ง ต้องมีการกำกับดูแลด้านความปลอดภัย ป้องกันผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม ผ่านระบบควบคุมคุณภาพและมีการตรวจสอบด้วยระบบอัตโนมัติ ภายใต้การดูแลอย่างเข้มงวดของการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ระบบบำบัดน้ำเสียเป็นหนึ่งในกระบวนการผลิต ซึ่งทุกโรงงานต้องมีบ่อบำบัดน้ำเสียก่อนปล่อยลงแหล่งน้ำสาธารณะ เช่นเดียวกับบริษัทปตท.อโรเมติกและการกลั่นจำกัดมหาชนหรือ PTTAR ที่ได้เริ่มดำเนินการผลิตตั้งแต่ปี 2539 เป็นโรงงานสุดท้ายที่ปล่อยน้ำลงคลองชากหมาก ทำให้พวกเขาเรียกตัวเองว่าคนปลายน้ำ โดยน้ำทุกหยดที่จะไหลลงสู่คลองชากหมากต้องผ่านระบบบำบัดน้ำเสียและตรวจสอบคุณภาพน้ำทุกวัน บ่อบำบัดนี้ทำหน้าที่รองรับน้ำเสียจากโรงงานโดยใช้หลักการบำบัดทางกายภาพและเคมี เพื่อเอาน้ำมันออกให้ได้มากที่สุด หลังจากนั้นก็ใช้หลักการบำบัดทางชีวภาพ
สุดท้ายเลยเนี่ยใช้กระบวนการทางชีวภาพ ใช้แบคทีเรียเป็นตัวทำความสะอาดของมันอีกทีหนึ่งมันก็จะกินความสกปรกแล้วก็เราสุดท้ายเราก็คือแยกตัวแบคทีเรียตรงนี้ออก เราก็จะได้ส่วนน้ำใส ส่วนน้ำใสเนี่ยค่ะเอาไปเช็คคุณภาพ ซึ่งเราจะเจอว่าน้ำสุดท้ายหรือน้ำใสที่เราได้เนี่ยจะได้มาตรฐานแล้ว
ระบบบำบัดน้ำเสียแบบกายภาพและชีวภาพนี้เป็นการใช้เทคโนโลยีที่มีขีดความสามารถสูงในการบำบัดคุณภาพน้ำทิ้ง มีการติดตั้งเครื่องตรวจวัดคุณภาพน้ำอัตโนมัติ โดยมีการตรวจวัดทุกวันเพื่อควบคุมและเฝ้าระวังประสิทธิภาพของระบบ
คุณภาพน้ำจริงๆในระบบทั้งหมดเลยนะคะทุกขั้นตอนนี้จะมีการเก็บตัวอย่างน้ำเช็คทุกวัน เพื่อดูว่าแต่ละระบบที่มันผ่านเนี่ยประสิทธิภาพของแต่ละหน่วยมันเป็นยังไงบ้าง และโดยสุดท้ายน้ำที่ก่อนจะออกไปทิ้งข้างนอกหรือน้ำใสที่เราได้เนี่ยต้องเช็คว่าคุณภาพน้ำเนี่ยได้ตามค่ามาตรฐาน ซึ่งมีการตรวจเช็คทุกวัน แล้วก็น้ำสุดท้ายก่อนที่จะออกเหมือนกัน เราก็จะมี online monitor ซึ่งวัดค่าอย่างต่อเนื่อง ส่งไปให้โอเปอเรเตอร์เราเห็น แล้วก็ค่าตัวนี้เองส่งไปถึงหน่วยงาน ผู้ให้อนุญาตคือกนอ. ซึ่งเขาก็จะเห็นค่าตัวนี้ตลอดเวลาเหมือนกันค่ะ
นอกจาก PTTAR แล้วโรงงานอื่นๆก็ต้องเชื่อมโยงข้อมูลการตรวจวัดคุณภาพน้ำทิ้งอุตสาหกรรมเช่นค่า COD ไปยังศูนย์เฝ้าระวังและควบคุมคุณภาพสิ่งแวดล้อมหรือ EMCC ของนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยด้วย จวบจนทุกวันนี้แหล่งน้ำธรรมชาติอย่างคลองชากหมากยังคงไหลผ่านโรงงานอุตสาหกรรมกว่า 15 แห่ง ซึ่ง PTTAR และกลุ่มบริษัทในนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดจะยังคงมุ่งมั่นร่วมกันดูแลสายน้ำแห่งนี้ พร้อมประสานความร่วมมือกับพี่น้องชุมชนรอบข้าง เพื่อให้คลองชากหมากอยู่ร่วมกับชาวมาบตาพุดสืบต่อไป